โอเค สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็เป็นเวลา ห้าโมงเย็นสิบเอ็ดนาทีแล้วนะครับ เนาะ ก็วันนี้อาจจะ เอ่อ พูดมากนะครับ อ่า ก็เมื่อคืนนี้คือ หนึ่งศูนย์เจ็ด มันล่าช้านะครับ ก็พอรถออกบางนาปุ๊บ ช้ามาประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนาทีนะครับเนาะ ลดลงให้ ลดลง พอสิบสามผ่านบางนาตีสองสามสิบ ช้า หนึ่งร้อยยี่สิบเก้านาทีนะครับ โอเค วันนี้จะมาพูดนะครับ อ่า ก็อย่าง อย่างที่ว่านะครับ ไอ้เฮียวีทุกคนรู้จักไหม เออ ไอ้เฮียวีอ่ะ มันไป มันไปทับกิจแต่ช้า มันนั่งขบวนไหนไม่รู้นะ อาจจะนั่งสองหนึ่งสอง อา อาจจะนั่งสอง สองถึงสอง รู้ไหม ไป ไป ไปทับกิจน่ะ ไม่ ไม่รู้ว่าไปทำอะไรรู้ไหม ทุกคนรู้ไหม ทุกคนรู้ไหม เออ รู้ไหม ไปเอาทานอะไร เอา เอา เอาทาน เอาทานนานที่ไหนไม่รู้อะ ที่มันบอกทุกคน ที่มันบอกกับพวกเราอะ ถูกไหม คือจะให้ผม ผมกับแม่สองคนต้องไปทับกิจ ไม่ไปหรอก ที่จริงอะจะไปทำไม เออ จะไปทำไมทับกิจอะ ฮะ ไอ ไอเฮียวีมันบอกผมเนี่ยทุกคนถูกไหม เออ นั่นแหละ มันน่ะจะให้ผมไป มันแต่มันจะให้ผมไปทำกิจ มันน่ะต้องออกเงินค่าตั๋วด้วย ถูกไหม เออ มันน่ะต้องออกเงินค่าตั๋วถูกไหม ไม่ใช่ไปแบบฟรีๆไม่ได้ ถูกไหม เออ และอีกสำคัญคือ ไอ้เฮียวีอ่ะ มันไปเข้าใบพระ รู้ไหม เข้าใบพระที่วัดชัยมงคลนะ รู้ไหม เออ คนอื่นนะเขาก็บอกผมถูกไหม เออ นั่นแหละ คือแบบวีรกรรมของ ของ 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 ของไอราวีมันเยอะ ทุก ทุกคนเห็นไหม เออ ก็ผมก็อยากบอกกับพี่นัทนะ พี่นัท ก็พี่ทีม ช่วงนี้จะบอกนะ ช่วงนี้อย่า อย่า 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 อย่าห้าสองคนเนี่ย มาที่ปังหน้าเถอะ มาจากการเอราวีเลย นะ แต่นะ แต่การเป็นหรือเปล่า ผม ผมถามพี่พี่นะ พี่ครับ แต่การเป็นไหม หืม คือแบบเอราวีอ่ะ วีรกรรมมันเยอะ ขึ้นรถไปนะ ไม่ ขึ้นรถไปนะ มันไม่ซื้อตั๋วทุกคน เออ มันน่ะ ขึ้นรถไป มันไม่ซื้อตั๋ว ถูกไหม เออ มันน่ะ ขึ้นรถไป มันไม่ซื้อตั๋ว ถูกไหม เออ มันขึ้นรถจากบางนาไปชุมแสง ถูกไหม เออ พอ พอ พอลง พอลงชุมแสงปุ๊บ มันน่ะกลับสอง มันน่ะกลับสอง สอง สองศูนย์หนึ่ง ถูกไหม เออ นั่นแหละ นะครับ อ่า แล้วพอทีนึง แล้วพอทีนึงไอ้ไอ้ราวีอ่ะ นั่งสี่ศูนย์แปดจากบางนาไปถึงแสงนะนั่ง หนึ่งไอ้นั่งหนึ่งไอ้หนึ่งหนึ่ง หนึ่งศูนย์เก้ามันก็ก็ก็มันก็มาลงที่นี่ถูกไหม เออนั่นแหละ คือแบบ มันต้องแบบมันต้องตีตั๋วนะถูกไหม ไอ้เฮียวีไม่ไอ้ไอ้เฮียวีไม่มีเออไม่แบบ ไม่ตีตั๋วเลยทุกคนไอ้ ไอ้เหี้ยไอ้ไอ้ราวีอะมันไม่มันแบบว่า มัน มันไม่แบบเหมือนว่า มันไม่ตีตั๋วสักคำเลยทุกคนเห็นไหม ไม่ตีตั๋วเลยมันขึ้นรถไปเลยทุกคน ถูกไหมเออแน่ๆคือแบบเหมือนว่าผมมันทนไม่ไหวแล้วเออประมาณเนี้ยมันแบบ มันด่าแม่ผมด้วยทุกคนมันด่า มันด่าแม่ผมเรื่องอะไรไม่รู้นะก็พี่นากับพี่ทีก็ไปถามมัน มันด่ามันด่ามันด่าแม่ผมเรื่องอะไร เรื่องอะไรไม่รู้ นะครับเนาะ ผมไม่รู้ผมไม่รู้จริงๆนะเออ อย่างที่แบบ อย่างที่ ไอ้เฮียเวียมันชวนให้ผมไปผมก็ไม่ไปถูกไหม เออถูกไหมเออมันชวนผมไปอ่ะ จริงๆอ่ะไอ้ราเวียอย่าไปไอ้ ไอ้เฮียเวียมาว่าอย่าไปอย่าไป ลพบุรี ผมก็ไม่ไปอ่ะถูกไหมให้มันให้มันไปคนเดียวอ่ะถูกไหมเออ แต่มาตอนนั้นที่ไอ้ไอ้ไอ้เฮียวีมาเล่าให้ผมฟังบอกว่าจะเอาไอ้ จะเอาไอ้อะไรวะ เบียร์ทั้งหกขวดโค้กหนึ่ง นั่นแหละเอาไปแบกกินขบวนรถไฟได้ไหมก็ไม่ได้ มันผิดกฎหมายเว้ยถูกไหมเออแน่ๆคือแบบ ผมก็ทนไม่ได้ทุกคน ทำอะไรดีทุกคน ผมมาแก้ปัญหาก็ไม่ได้แก้โน้นแก้นี่ก็ไม่ได้เห็นไหมผมต้องวานให้พี่ๆมาแก้ มาแก้ให้ ให้ผมอีก เออผมผมมาแก้มันไม่ได้อะถูกไหม เออมันก็ดื้อมันก็รั้นน่ะทุกคนถูกไหมเออไอเออไอเฮียวีอ่ะทำอะไรกันแน่ทุกคน ผมก็หมั่นไส้มันนะไม่ใช่แบบไม่ใช่มัน ไม่ใช่มันไม่ไม่ใช่มันเออหมั่นไส้ตัวเองนะก็ไม่ใช่หมั่นไส้มันนี่เนี่ย มันนะทำผิดรู้ไหมเออ เออ คือแบบว่าผมมาทนไม่ไหวทุกคน เออที่จริงอ่ะดอนเมืองอ่ะเขาประกาศว่า รถเร็วรถธรรมดามันต้อง มันต้อง ปรับหนึ่งหนึ่งร้อยถูกไหมเออถ้าเป็นรถเร็วอ่ะปรับสองร้อยห้าสิบถูกไหมเออแต่ว่ามันน่ะขึ้นรถไปมันน่ะ ขึ้นรถไปมันน่ะไม่ซื้อตั๋วครับ นะไม่ซื้อตั๋วเดินทางของขบวนรถ เดี๋ยวนี้มันใช้ได้ไหมทุกคนใช้ไม่ได้แล้วต้อง ต้องแบบว่าต้องซื้อตั๋วครับซื้อตั๋วก่อนก่อนขึ้นรถไป นะเออซื้อซื้อซื้อตั๋วก่อน ก่อนว่าต่อให้ก่อนขึ้นรถไปอะไรประมาณนี้ นะครับเนาะ ไอเฮียเวียมานั่งแบบมานั่งรถไฟฟรีจริงหรือเปล่าผม ผมถามทุกคนนะมานั่งฟรีไหม นั่งฟรีไหมก็ไม่ฟรีอ่ะมันก็เสียตังค์อ่ะถูกไหมเออมันมันก็เสียตังค์ธรรมดาถูกไหม เออไอ ไอเฮียวีมานั่งจับบางหน้าไปถึงชุมแสงอ่ะถูกไหมเออนั่นแหละ คือแบบ เวรกรรมของมันมันเยอะไงถูกไหมเออ เอเอ ไอเฮียวีอ่ะ เวรกรรมของมันมันเยอะไงถูกไหม มันขึ้นมาฝั่งนี้นะสมมติว่ามันเดินมาฝั่งนี้ใช่ไหมมันเดินมาฝั่งนี้ปุ๊บเดินมาตื้อๆมาข้ามแล้วก็มาขึ้นรถไปเลยถูกไหมเออนั่นแหละ มัน มันอะไม่ซื้อตั๋วแต่ แต่ที่จริงอะผมก็อยากอยากฝากบอกกับ บคลสี่ศูนย์แปดไม่ต้องเปิดประตูหน้าซ้ายเปิดข้างขวาเดียวจบ นะไม่ต้องเปิดไม่ต้องเปิดประตูหน้าซ้ายนะ ด้านในหน้าฝั่งนี้นะไม่ต้องเปิด เปิดตั้งแต่หน้านี้พอ แน่ๆคือบังคับว่าบังคับมันน่ะไม่ให้ไปถูกไหมเออ แต่ว่าที่จริงอ่ะแต่ว่าที่จริงอ่ะ แต่ว่าที่จริงอ่ะไอไอเฮียวีไปไปขอบคลสี่ศูนย์แปดว่าไปชุมแสงได้ไหมเขา เขาก็ไม่ให้ไปถูกไหมเออ นั่นแน่เวรกรรมมันนะมันเยอะมากกว่า เออ ไม่รู้ว่า ไอเฮียวีมาว่าแม่อะไรด้วย ว่าแม่ด้วย แต่หาว่าเออผม ผมไม่รู้เรื่องเหรอผมมารู้ รู้เรื่องมากกว่า รู้เรื่องกับมึงนั่นแหละ ผมก็ทำไม่ได้ทุกคนไม่รู้ผมจะเอาอะไรผมจะเอาอะไรดีทุกคน ผมมันผมมันทน ทนไม่ได้ มันแน่นกล่องโฟมก็ไม่ทิ้ง ในนู่นในนี่ก็ไม่ทิ้งสักอย่าง แต่ไม่เอาไปกองต้นไม้กองหลายอย่าง แน่ๆไปกองนู่นกองต้นไม้ตองกองหลายอย่าง ถุงไอเป็นเป็นถุงขยะนะคน เป็นถุงขยะเออถุงขยะที่เอามาจากมอรถไฟอ่ะ เออสี่ศูนย์แปดหนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งหนึ่งด้วยทั้งสามขบวนเลย นั่นแหละเอามาจากเอามาจากถุงขยะ มันก็มันก็จะสร้างลงจะสร้างลงจะสร้างลงเพื่อจะไปเพื่อจะเอาไป เอาเพื่อจะเอาไปขายที่อื่น ถูก ถูกไหมเออนั่นแหละ วรรณกรรมมันเยอะไง แหมไม่ซื้อตั๋วเฮ้อระวังนะ ผมจะไปผมผมจะไปบอกพี่นัทเอาไง บอกแน่นอนเชื่อทุกคนเชื่อบอกแน่นอน บอกแน่ไม่ต้องห่วง มึงอ่ะเข้าไปพักด้วย บอกแน่นอน วรกรรมมันเยอะ เดี๋ยวผมจะไปเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปบอกพี่นัทเลยถ้า ถ้าวันไหนที่ ถ้าวันไหนที่ผมจะไปหาพี่นัทนะเดี๋ยวผมจะบอกให้ นะเดี๋ยวจะเล่าเรื่องให้อยากจะเล่าเรื่องให้พี่นัทฟัง นะโอเควันนี้ผมขอลานะครับอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กดช่องทุกบังนะด้วยจะไม่พลาดคลิปนะครับเนาะ นะ คือแบบว่า คือแบบว่าอย่าอย่าให้มาตรการไอ้เหี้ยวีหน่อย นะมาตรการเลยนะเออโอเควันนี้วันนี้ผมขอลานะโฮฮาเพิ่งออกจาก เพิ่งผ่านวันกาศแล้วโอเค